สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามีนัดกันอีกแล้วนะคะในวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2564 ว่าราศีไหนบ้างนะคะที่มีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์ในวันนี้นะคะ ชาวราศีเมษค่ะก็เป็นหนึ่งใน5ราศีนะคะที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภในช่วงระยะเวลานี้ค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ราศีเมษนะคะก็เป็นหนึ่งในจำนวน5ราศีค่ะที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในช่วงระยะวันที่1ธันวาคมนี้นะคะแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการนำเอาลัคนาราศีเมษมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวต่างๆที่โคจรไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งเลยท่านผู้ชมจะต้องมีสติค่ะมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วเอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าในวันนี้นะคะการเงินของชาวราศีเมษนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะในภพสุภะถือว่าการเงินดีมากๆในช่วงของวันนี้ค่ะแม้กระทั่งนะคะมีดาวโชคลาภนะคะโคจรมาอยู่ในภพการเงินด้วยดาวดวงนี้เขาเข้ามาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63แล้วนะคะส่งผลยาวไปจนถึงต้นปี65เลยเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนี้นะคะชาวราศีเมษมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องต่างๆเหล่านี้บ่อยมากเลยนะคะช่วงระยะเวลา1ปีครึ่งนี้ค่ะ แต่ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะดาวภพสุภะนะคะก็โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนโชคลาภอีกเห็นไหมคะส่งผลดีมากๆในวันนี้ที่ท่านจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภตรงจุดนี้แต่อย่างไรก็ตามนะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในวันนี้ท่านก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรมากมายเลยทีเดียวนะคะวันนี้อาจจะมีอะไรขลุกขลักขลักมีนู่นมีนี่มีปัญหานู่นเข้ามาให้ท่านจะต้องแก้ไขแต่อย่าท้อนะคะโชคลาภท่านมาแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่าเอามาเป็นการขัดลาภของท่านนะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็แก้ไขค่ะนะคะใจเย็นๆแก้ไขทุกอย่างไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆที่จีราบอกนี้นะคะจีราจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะจะได้ทราบแล้วก็กันแก้ในวันนั้นนะคะอาทิเช่นนะคะอาจจะมีคนรอบข้างเพื่อนบ้านต่างๆในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมาพูดอะไรให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือเรากับพี่น้องนะคะที่อยู่ในเพศเดียวกันนะคะอาจจะมีการผิดใจกันไม่เข้าใจกันพูดอะไรกันก็ไม่เข้าใจกันไม่รู้เรื่องนั่นเองค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของบุตรหลานของท่านด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบุตรหลานอาจจะมีเกณฑ์การไปอยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภออย่างนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันค่ะหรือกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนหรือเพศตรงกันข้ามในช่วงระยะเวลานี้นะคะค่อนข้างที่จะมาจู้จี้จุกจิกกับท่านทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจอะไรบางอย่างนี่นะคะก็คือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในวันนี้อย่างไรก็ตามนะคะเอาตรงจุดนี้นะคะ มาเป็นแนวทางถ้าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอ๋อ จิราพยากรณ์ไปแล้วฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันควรจะทำยังไงฉันต้องนิ่งๆแล้วก็แก้ปัญหาไปให้ได้ดีที่สุดนะคะอย่าเอาตรงจุดนี้มาเป็นอุปสรรคในการที่ท่านจะได้โชคได้ลาภในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะจิราก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะโชคดีในวันนี้ค่ะร่ำรวยเงินทองจับเงินได้เงินจับทองได้ทองคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะคะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ